สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวนะฮะระเบิดลูกใหญ่ประจำวันที่ 14 เดือน 11 ปี 2565 ความจริงแล้วนะครับ ในเช้าวันนี้นะฮะจะต้องเป็นคลิป ประกาศผลสอบที่ตัดมาจากในไลฟ์สดหลังเกม แต่ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ไม่ใช่เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่า เมื่อเช้า <laughs> ต้องบอกว่าเกือบเช้า มาประมาณช่วงตีสี่ตีห้าเล่นเอาผมเนี่ยตาสว่างเลย เฟียสมอร์แกนนะครับได้มีการปล่อยนะ เรียกว่าบทให้สัมภาษณ์นะครับบางส่วนที่สัมภาษณ์คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ได้มีการปล่อยเรียกน้ำย่อยออกมาบางส่วน แต่แค่เรียกน้ำย่อยเนี่ยโอ้โห แต่ละอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ย จัดหนักจัดเต็มจริงๆมีคนที่โดน damage ไปก็หลายคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น คนข้างในสโมสรแมนยูไนเต็ด เอริกเทนฮาก เวนรูนี่นะ รวมไปถึง ลุงรังด้วยราฟรังนิกก็โดนเหมือนกัน เขาปล่อยออกมาบางส่วนนะครับ ก็มีลงผ่านทางเดอะซันนะผมก็เข้าไปอ่านแล้วก็แปลมาบ้างแล้ว แล้วก็มีฟาบริซิโอโรมาโนที่ เอามาลงนะครับ ทางช่องทางของตัวเองนะ account Twitter แฟนบอลต่างประเทศก็ได้มีการ เริ่มลงนะครับที่มีการปล่อยออกมา ก็เดี๋ยววันนี้มาสรุปกันว่า มีประเด็นนะครับเรื่องของอะไรบ้าง ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ โคตรลำบากใจเลย ในการจะทำคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะไปให้สัมภาษณ์กับทางเฟียสมอร์แกน ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันถ้าเกิดท่านผู้ชมจำกันได้นะครับมันเคยมีข่าวว่าโรนัลโดอ่ะไปสัมภาษณ์กับเฟียสมอร์แกนมันเป็นบทสัมภาษณ์ที่โอ้โห ระเบิดลูกใหญ่แน่นอนถ้าเกิดถูกเผยแพร่ออกมา จำกันได้ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับข่าวมันก็เงียบไป เราก็รอบทสัมภาษณ์ว่าเฮ้ย มีจริงหรือเปล่าจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่ และตอนนี้นะครับก็ถูกปล่อยออกมาแล้วบางส่วน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การปล่อยจริงๆเลยอันนี้ประชดนะ <laughs> ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นคำโปรยนะเป็นคำโปรย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่จะ บีบให้เขาต้องออกไป รู้สึกว่าคนที่สโมสรน่ะไม่ต้องการให้เขาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมแต่ยังมีอีกคนอื่นอีก2หรือ3ที่สโมสร มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนถูกหักหลัง ผมรู้สึกว่าบางคนไม่ต้องการผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ใช่แค่ในปีนี้แต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยณตอนที่โรนัลโดนะครับกลับมาที่สโมสร ความคิดของเขาส่วนใหญ่แล้วเขารู้สึกท้อแท้ เมื่อกลับมาแล้วก็พบว่า มันเป็นหลายปีแห่งความล้มเหลว แมนยูไนเต็ดไม่สามารถดึงดูดหรือว่าเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะที่ อยู่ในระดับดีสุดในโลก เข้ามาร่วมทีมได้อีกต่อไป และเมื่อพวกเขาทำไม่ได้อะมันทำให้โอกาสในการคว้าถ้วยรางวัล โทฟี่ใหญ่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่มันยากมากขึ้น ทางตัวของโรนัลโดนะครับมองว่าแฟนๆอ่ะควรจะทราบความจริง โรนัลโดนะครับกล่าวกับทางเฟียสมอร์แกน เขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสร นั่นคือเหตุผลที่ เขาย้ายกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่นั่น มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเขาพบความจริงที่ว่าสโมสรเนี่ย บางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือความกระหายในการจะประสบความสำเร็จ โรนัลโดนะครับบอกกับทางเฟียสมอร์แกนว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในองค์กรแมนยูไนเต็ด ซึ่งนั่นน่ะไม่ได้ช่วยนะทำให้สโมสร ไปอยู่ในระดับที่สูงสุด เท่าเทียมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล หรือแม้กระทั่งตอนนี้นะ กับอาร์เซนอล สโมสรแห่งนี้ควรจะอยู่จ่าฝูงควรจะอยู่อันดับต้นๆ ในความคิดของโรนัลโด แต่ก็ไม่นะมันน่าเสียดาย ส่วนหนึ่งของความไม่พอใจของโรนัลโดนะครับเขาเป็นคนที่มีนิสัยเกลียดความพ่ายแพ้ ต้องการทำงานอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ มีความเป็นผู้ชนะ แต่สิ่งนั้นน่ะโรนัลโดนะครับไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงที่แมนยูไนเต็ดในตอนนี้ สำหรับสิ่งที่เซอร์เล็ก มองเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน โรนัลโดนะครับบอกว่าเซอร์เล็กรู้ดีกว่าใครๆทราบดีว่าสโมสรไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็น เขารู้ ใครๆก็รู้ มันก็มีคนที่ ทำเป็นมองไม่เห็นน่ะ ทำเป็นไม่รู้ว่าง่ายอะ มันเป็นเพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะเห็นไม่ต้องการที่จะรับรู้มัน ทำเป็นตาบอด นอกจากนี้นะครับโรนัลโดได้บอกกับเฟียสมอร์แกนว่าที่สโมสรน่ะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เซอร์เล็ก retire ตอนที่เขาตัดสินใจกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาทำตามหัวใจของตัวเอง เซอร์เล็กบอกกับผมว่า เป็นไปไม่ได้นะที่นาย จะมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เหมือนกับว่ามันต้องเป็นแมนยูเท่านั้นน่ะ ซึ่งเขาก็ตอบไปเลยว่าโอเคได้เลยบอส แต่เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ ตั้งแต่ช่วงที่เขาย้ายออกไปด้วยซ้ำในปี 2009 ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ หรือแม้กระทั่งยิม เทคโนโลยีบางอย่างไม่ได้มีอะไรใหม่ขึ้นมาเลย ผู้คนที่รู้จักเชฟที่ รู้จักชื่นชอบก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า คาดหวังว่าจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ โครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆของสโมสรที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะอยากเห็นบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เห็น สิ่งต่างๆที่เห็นน่ะมันคือสิ่งที่เห็นไปแล้วตอนที่อยู่ที่นี่อายุ 20 21 23 คือเคยเห็นไปแล้วแต่พอย้ายออกไปกลับมาอีกรอบนึงมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เห็นพัฒนาการใดๆทั้งสิ้นภายในสโมสรนี้เลย การพัฒนาที่นี่ มันเท่ากับศูนย์ แล้วก็มีประเด็นที่พูดถึงรูนี่ด้วยนะครับโรนัลโดบอกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงวิจารณ์ผมมากขนาดนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวนจบอาชีพการค้าแข้งของเขาไปแล้วก็ได้ในขณะที่ตัวผม ยังสามารถลงเล่นได้อยู่ในระดับที่มันสูง ผมจะไม่พูดว่าผมอ่ะ ดูดีกว่าเขานะ แต่นั่นมันเป็นความจริง และก็ได้กล่าวถึงราฟรังนิกด้วยนะครับทำไมสโมสร อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงปลดโอเล่กุน่าโซชาออก และทำการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาอย่างราฟรังนิก มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ เขาไม่ใช่โค้ชด้วยซ้ำ เป็นเรื่องที่ทั่วทั้งโลกเนี่ย แปลกใจนะ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ผมไม่รู้จักเขาซะด้วยซ้ำ มึงมาทำงานเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมให้กับแมนยูไนเต็ดได้ยังไงวะ กูไม่เคยได้ยินชื่อมึงมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ได้พูดถึงเอริกเทนฮากด้วยว่า ผมไม่เคารพเขาอ่ะ เพราะเขาไม่ให้เกียรติผม ถ้าคุณไม่เคารพผม ผมก็จะไม่มีวันให้เกียรติคุณเลย นี่คือบางส่วนนะครับเรียกน้ำย่อยนะฮะที่เฟียสมอร์แกนได้มีการปล่อยออกมาณตอนนี้นะครับผมว่าน่าจะมีการเผยแพร่ไปทุกช่องทางของโซเชียลและจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกนะแต่ว่า โอ้โหนี่6 โมงกว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ตามตัวเต็มละมั้ง ฟีดมอร์แกนนะครับทิ้งท้ายว่าบทให้สัมภาษณ์ดังกล่าวที่ท่านผู้ชมจะได้อ่านได้เห็นได้ฟังนั้นเนี่ยต้องอ้าปากค้างเพราะว่าพวกเราไม่ค่อยได้ยินคริสเตียโน่พูดแบบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเทพนิยายซาก้ามหากาพย์ครั้งนี้จะจบลงได้อย่างไร มันดูเหมือนจะเป็นการยากเหมือนกันนะที่จะได้เห็นคริสเตียโน่นั้นกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้ได้ซึ่งผมก็คิดว่า โอกาสเป็นไปได้สูงเลยครับคือปล่อยบทให้สัมภาษณ์ โอ้โห damage เนี่ยวงกว้างขนาดนี้นะฮะ ในตอนนี้แล้วคริสเตียโน่ต้องการโฟกัสไปที่ฟุตบอลโลก การพาทีมชาติโปรตุเกสชนะเลิศถ้วยรางวัลฟุตบอลโลก แล้วค่อยกลับมาแก้ไขปัญหากับแมนยูไนเต็ดไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โรนัลโดนะครับบอกว่าแฟนๆคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวงการฟุตบอลพวกคุณต้องลงเล่นเพื่อพวกเขา แฟนๆอยู่เคียงข้างเขาเสมอรู้สึกว่าทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก เดินไปตามท้องถนนแฟนๆจะเข้ามาหา พวกเขาจะเข้ามาพูดคุยแล้วก็บอกว่าพวกเขารู้สึก มีความสุขนะซาบซึ้งกับ สิ่งที่ทำไป ตลอดอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง ที่ได้ทำเพื่อลงเล่นฟุตบอล ประมาณนี้แหละรู้สึกซาบซึ้งมากๆกับสิ่งที่ เขาได้ทำมาตลอดอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง สำหรับโรนัลโดนั้นแฟนๆคือทุกสิ่ง และนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงออกมาให้สัมภาษณ์ เพราะตัวโรนัลโดนั้นคิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆที่จะได้พูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ความคิดเห็นของเขา โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับตัวผมนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า รอให้ย้ายก่อน แล้วค่อยให้สัมภาษณ์ มันก็ได้ไหม จะจัดหนักจัดเต็มอะไรก็ว่าไปแต่คือณตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ไม่ใช่เหรอ ยังมีสัญญากับสโมสรอยู่ คือถ้าเกิดมกราคมแมนยู ไม่ปล่อยตัวโรนัลโดไปอ่ะ ยังมีสัญญาอยู่นะโรนัลโดอ่ะ หรือยังไงอ่ะ หรือว่าปัจจุบันโรนัลโดนั้นได้หาทีมที่จะย้ายออกไปในช่วงมกราคมได้แล้ว ตอนนี้ Twitter เนี่ยเดือดมากเลยนะครับ แฟนๆของแมนยูไนเต็ดบางส่วนเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะ ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นเรื่องของการไม่มา pre-season กับทีมด้วยช่วงทัวร์ที่ไทยแล้วก็เอเชีย โรนัลโดนะครับกล่าวว่าสโมสร เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าขาดความเห็นอกเห็นใจกับตัวเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลูกสาววัย 3 เดือน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในช่วงเดือนกรกฎาคม มันทำให้ตัวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับไม่สามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้ก่อนเปิดฤดูกาลได้ทันเวลา เพราะตัวของโรนัลโดนั้นต้องการอยู่กับเธอ ต้องการอยู่กับลูกสาวของเขา ผู้บริหารระดับสูงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสงสัยนะครับว่าทำไมถึงกลับมาไม่ทันเวลา โรนัลโดนะครับก็พยายามอธิบายว่าทำไมถึงกลับมาไม่ได้ ซึ่งนั่นนะครับทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด แล้วก็รู้สึก bad นะ รู้สึกแย่มากๆ เจมส์ดักเกอร์นะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงสโมสรจากเทเลกราฟ ในตอนนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด no comment ไม่ได้ให้ความเห็นใดๆนะครับ เกี่ยวกับบทให้สัมภาษณ์ล่าสุด ที่ถูกปล่อยออกมานะครับ เรียกน้ำย่อยนะ แหล่งข่าวนะครับระบุว่ายูไนเต็ดจะไม่ยอมให้บทสัมภาษณ์เนี้ยมาพลากนะชัยชนะที่มีต่อฟูลแลม สปิริตความสามัคคีของทีมแล้วก็แฟนๆนะครับ จะไม่ยอมให้บทสัมภาษณ์ของโรนัลโดที่ถูกปล่อยออกมาบางส่วนแล้วเนี่ย มาทำให้ภาพการคว้าชัยชนะ มันถูกลดทอนลงไปนะno comment นะครับ อ๋อท่านผู้ชม ผมเจอแล้วเหมือนกับว่าบทให้สัมภาษณ์ฉบับเต็มอ่ะ เท่าที่ผมอ่านเนี่ย ตัวเต็มจะออกวันพุธนะครับ มีความยาว 90 นาที วันพุธโอเค มีความยาว 90 นาที ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆนะครับ แล้วฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างนี่เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจบ